ค่ะ
ต่อไปของคุณนัน สุภาษิตบทที่ยี่สิบสอง
สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบเจ็ด สิบเก้า หลักธรรมและคำตักเตือน เอียงหูของเจ้าและฟังถ้อยคำของปราชญ์และเอาใจใส่ความรู้ของเรา เพราะถ้าเจ้ารักษาถ้อยคำและความรู้นั้นไว้ในตัวเจ้า และพร้อมที่จะพูดคำเหล่านั้นเสมอ มันจะเป็นความชื่นใจแก่เจ้า เพื่อความไว้วางใจของเจ้าจะอยู่ในพระเจ้า เราให้แจ้งประจักษ์แก่เจ้าในวันนี้ แม้แก่ตัวเจ้าเอง
อ่าโอเค อ่าแล้วทีนี้มาเรามาคุยแล้วว่าเราได้ความหมายว่าอะไรจากสองข้อนี้
สาม
นะข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าสามข้อนี้ได้ความหมายว่าอะไร
ก็เอียงหูก็เหมือนกับข้อที่ผ่านเมื่อเมื่อกี้อะ
อ่า
ยอมฟังพระเจ้า เอียงหู
อืม
อย่าเพิกเฉยอะไรเงี้ยเอาใจใส่
ฟังอ่า
อืม
ยอมรับฟัง
โอเค
เออ
นะขีดเส้นเดี๋ยวว่าน่าจะลืมเอียงหู
เอียงหู
นะเอียงหูนี่มีมีความหมายมากกว่าจงฟังนะ
เออเอียงหูนี่ก็
เพราะว่าเพราะว่าต้องการฟังให้ชัดถ้าฟังไม่ชัดนี่ต้องเอียงหูเข้าไปเลย
ตั้งใจตั้งใจ ฟังให้
นะนะถึงว่ารวมความถึงเอาใจใส่ด้วย นะและรู้ด้วยเป็นเรื่องสำคัญนะมันถึงต้องเอียงหูเพราะอะไรนั่งดีๆมันฟังแล้วไม่ชัวร์ไม่ชัดใช่ไหมเอียงหูเข้าไปอีกนี่คือความหมายของว่าเอียงหู
อืมตั้งใจ
นะ เอียงหูเพื่ออะไรฟังถ้อยคำของปราชญ์ เห็นไหม ฟังถ้อยคำของปราชญ์ นะไม่ต้องไปลงลึกมากหรอกนะคำว่าถ้อยคำของปราชญ์ก็คือคืออันนี้แล้วกันพระเยซูก็ได้ นะและเอาใจใส่ความรู้ของเรา เห็นไหม นะก็คือพระเจ้าก็ได้พระเยซูก็ได้ โอเคนะหมายถึงสรุปแล้วหมายถึงว่าเอียงหูของเจ้าฟังถ้อยคำของปราชญ์และเอาใจใส่ความรู้ของเราหมายถึงว่าเออ เอาใจใส่เอ่อพระคำ
ด้วยพระคำ
เอาใจใส่พระคำ นะ นะ <coughs> คือตั้งใจนะ นะตั้งใจพระคำถ้าจะลงลงขยายความไปเรื่อยๆมาพูดในเซลล์เราก็สามารถถามถามตัวเราได้หรือถามคนอื่นได้ถ้าเราดูเขาแล้วเขาแล้วเขานั่งแล้วเอ่อ ไม่ค่อยได้ใส่ใจ ขณะเซลล์เนี่ยเราก็ถามเขาว่าเขาเอียงหูเปล่า
อืม
เห็นไหมเซลล์เขาไม่เอียงหูใช่ไหมไม่ได้เอาใจใส่ใช่ไหมนี่คือหัวใจความหมายลึกๆว่ากับพระคัมภีร์เราต้องเอาใจใส่ นะไม่ใช่ว่าสักแต่มาหรือว่าสักแต่ฟังเฉยๆแล้วก็แล้วไปไม่ใช่ฟังแล้วต้องพยายามเอียงหูด้วยว่าเอ๊ะตกลงว่าอะไร พระคำว่าอะไรพระคำจะสื่อสารอะไรที่พี่พูดตลอดเวลาพระองค์สอนอะไรพระองค์แนะอะไรพระองค์เตือนอะไรโอเคนะข้อสิบแปด เพราะถ้าเจ้ารักษาถ้อยคำ ขีดเส้นรักษา เห็นไหม คือฟังแล้วต้องรักษาไว้ นะ รักษาไว้อยู่ในตัวขีดเส้นอยู่ในตัว เห็นไหมแปลว่าให้ถ้อยคำของเราดำรงอยู่ในท่าน เห็นไหมขีดเส้นคำว่าอยู่ในตัว นะ คือฟังแล้วต้องให้คำนั้นเนี่ยเอ่ออยู่ในตัวเราด้วยนะอยู่ในตัวหมายถึงว่าดำรงชีวิตตามตามตามถ้อยคำนั้นด้วย นะหรือไม่ก็ถ้อยคำนั้นน่ะพร้อมที่จะออกสำแดงออกมาในชีวิตเราตลอดเวลาถึงเรียกว่าอยู่ในตัว นะมันออกมาทันเวลา นะไม่ใช่พอมีปัญหาปั๊บรีบเปิดพระคัมภีร์ว่าถ้อยคำนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนมันเสียเวลาใช่ไหมหมายถึงพร้อมเสมอที่จะพระคำทำงาน นะโอเคนะ และพร้อมที่จะพูดคำเหล่านั้นเสมอเห็นไหม นะพร้อมจะพูดคำเหล่านั้นเสมอ นะมันจะเป็นความชื่นใจแก่เจ้า นะสรุปแล้วแปลว่ามันจะแก้ปัญหาเจ้าทุกอย่าง นะถ้าเอาว่าชื่นใจอธิบายยากชื่นใจยังไงก็ไม่รู้ นะ
ก็มันลุล่วง
แต่ว่าคำว่าชื่นใจพี่บอกแล้วใช่ไหมก็คือว่า อะไรก็ตามที่มันหมดปัญหาไปแล้วมันกลายเป็นความชื่นใจหมดแหละ
ใช่
นะก็สรุปแล้วก็แปลว่ามันจะแก้ปัญหาของเจ้าในทุกอย่าง นะ หรือพูดง่ายๆคือภูเขามันจะเคลื่อนไปจากหน้าเจ้าอะ โอเคนะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อข้อสิบเก้าเพื่อความวางใจของเจ้าจะอยู่ในพระเจ้า เพื่ออะไรเพื่อต่อไปแล้วคุณจะได้รู้จักวางใจพระเจ้าในทุกเรื่อง นะถ้าคุณเอาใจใส่พระคำพระเจ้าและให้ถ้อยคำนั้นดำรงอยู่กับคุณและพร้อมที่จะสำแดงออกมาในชีวิตคุณตามพระคำนั้นคือดำรงชีวิตตามพระคำนั้นนะแม้กระทั่งว่าสามารถที่จะพระคำออกมาจากปากคุณได้ทันทีหมายถึงว่าอยู่ในตัวคุณได้นะปัญหาทุกอย่างจะหมดไป และจากมีประสบการณ์แบบนี้แหละบ่อยๆนี่แหละมันจะทำให้คุณข้อสิบเก้าคุณจะได้รู้จักวางใจในพระเจ้า นะมากขึ้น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 ในทุกๆเรื่อง เราให้แจ้งประจักษ์แก่เจ้าในวันนี้แม้แก่ตัวเจ้าเอง นี่คือพระเจ้ายืนยัน พระเจ้ายืนยันแบบเนี้ยและเจ้าจะมีประสบการณ์แจ้งประจักษ์กับตัวเองเลยว่าไม่อยากจะเชื่อ แค่เอาใจใส่พระคำและดำรงให้พระคำดำรงอยู่ในชีวิตเราคือดำเนินชีวิตตามพระคำและพระคำเราสะสมไว้เยอะพร้อมที่จะหลุดออกมาเผชิญปัญหาทุกอย่างและปัญหาจะหมดไป เราจึงจะกลายเป็นผู้ที่วางใจพระเจ้าได้อย่างแท้จริง นะและทุกๆเรื่องไป นะและจะแจ้งกับตัวเราเองเลย นะไม่สามารถไปพูดคนอื่นฟังคนอื่นเขาไม่ได้เจอเหมือนเราเลยไม่มีประสบการณ์กับการที่พระพระคำสำแดงออกชีวิตเราและพระคำแก้ปัญหาชีวิตเราผ่านชีวิตเราเนี่ยนะคนอื่นเขาไม่รู้หรอก นะรู้ด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเอง โอเค